ครูมาร์ตินครับ นี่เดือนที่แล้ว เราสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่อนุบาลหนึ่งนะครับ แล้วก็เราได้สังเกต บรรยากาศของของรุนแรงที่ มีอยู่ ระหว่างครู ระหว่างพ่อแม่ ระหว่างนักเรียน เกือบทุกคนทั่วไป แต่ตอนนี้ความรุนแรงเป็นสิ่งปกติแล้ว นี่แม้ว่าเราได้รับข้อความต่างๆ และที่ทำให้งง ข้อความจากสังคม ข้อความจากมีเดียนะครับ กับจากโซเชียลจากโทรทัศน์ ข้อความของ เราต้องเกลียดคนอื่น วันนี้ผมอยากจะบอกแค่นี้นะครับ ขอให้เราขอให้เราพยายามมีแค่ความรักกันนะครับ สวัสดีครับ